สวัสดีค่ะเซลเอนะคะ วันนี้พามาชม Toyota Revo Cab นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เข้าใหม่นะคะ แต่งจัดเต็มนะคะ ให้ล้อแม็กใหม่ๆไปเลย ที่สำคัญคันนี้บอกเลยว่าเป็น Toyota Revo นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราตามไปชมคันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์น้องเอนะคะ วันนี้พามาชมในส่วนของ Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เจ คันนี้ที่อยู่ด้านหน้านะคะ รถเข้าใหม่ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่งจัดเต็มในส่วนของล้อแม็กให้เลย และที่สำคัญด้านหลังเราแต่งมาให้ในส่วนของเหล็กค้ำหลบป้าย ช่วงล่างแน่นๆเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถแคปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งและออกรถน้อยๆผ่อนถูกๆ แนะนำคันนี้เลยนะคะสวยมากรถเพิ่งเข้านะคะ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ค้าขายไม่ต้องเดินบัญชีนะคะ รับจ้างทั่วไปเราก็รับนะคะ รับทุกอาชีพ รับทุกเงื่อนไขนะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้จอดอยู่ที่เสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รถคันนี้ก็สามารถโทรตรงหาเซลล์เอได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมภายในคันนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ประตูสามารถเปิดแคปได้กว้างเลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย ภายในก็มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ ไม่อมความร้อนนะคะ ที่สำคัญคันนี้ยังมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็หน้าจอฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ ใช้งานได้ดีปกตินะคะ และคันนี้ยังมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ กิโลเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้ก็โทรตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลเอนะคะ